นางสาวธนชนกสุริยเดชสกุล นายกสโมสรไลออนชยางกูรอุบลราชธานีร่วมกับชุดเฉพาะกิจทหารพรานที่ 23 กองพันทหารราบที่ 3 กรมทหารราบที่ 6 ค่ายสรรพสิทธิประสงค์ อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี นำน้ำดื่มอาหารแห้งไปมอบให้กับผู้สูงอายุและผู้ป่วยติดเตียง ที่ชุมชนบ้านทับไทย ตำบลจระแม อำเภอเมืองอุบลราชธานี เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้สู้ต่อไปนางสาวธนชนกสุริยเดชสกุล นายกสโมสรไลออนชยางกูรอุบลราชธานีเปิดเผย สโมสรไลออนชยางกูรอุบลราชธานีร่วมกับชุดเฉพาะกิจทหารพรานที่ 23 กองพันทหารราบที่ 3 กรมทหารราบที่ 6 ค่ายสรรพสิทธิประสงค์ อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี ลงพื้นที่ช่วยเหลือผู้ป่วยติดเตียง รวมทั้งผู้ที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดจากเชื้อไวรัสโควิด -19 มาโดยตลอด และวันนี้ได้นำสิ่งของมาช่วยเหลือคุณตาซึ่งอาศัยอยู่คนเดียวและอย่างพิการใช้มือได้ข้างเดียวเดินไม่ได้ ซึ่งที่ผ่านมาทางเราก็ได้ลงพื้นที่มาเยี่ยม ดูแลคุณตาอย่างต่อเนื่อง นอกจากคุณตาแล้ว คณะยังเดินทางไปมอบให้กับผู้ป่วยติดเตียงในพื้นที่อีก 6 ครอบครัว รวมวันนี้ประมาณ 10 ครอบครัวที่ได้จัดเตรียมสิ่งของมามอบให้ เพื่อเป็นการช่วยเหลือและให้กำลังใจผู้ป่วยในเบื้องต้น
คือวันนี้สโมสรไลออนชยางกูรอุบลนะคะ ก็ลงพื้นที่ร่วมกับ หน่วยเฉพาะกิจทหารพรานที่ 23 และ กองพันอะไรนะ ร.6003 นะคะ วันนี้ ก็เราลงพื้นที่บ้านทับไทยนะคะ จังหวัดอุบลนะคะ วันนี้เราน่าจะลงประมาณ 10 ครัวเรือนนะคะ อันนี้จะเป็นบ้านของคุณตาที่อยู่คนเดียวนะคะ ใช้ชีวิตคนเดียวมาเขาบอกว่าอาจจะตั้งแต่เกิดนะคะ แต่ตอนนี้คือป่วยใช้มือได้ข้างเดียวนะคะ ทหารนี่ก็จะเวียนมาบ่อย มาเยี่ยมเอายามาให้เอาอาหารมาเยี่ยมนะคะเขาก็จะจัดเวรมาดูแลท่าน เพราะว่าท่านอยู่คนเดียวนะคะ ก็ถือว่ายังสโมสรเราเนี่ยมาให้กำลังใจนะคะ วันนี้ก็นำไข่นะคะนำน้ำนำพวกมาม่าขนมมามอบให้เป็นกำลังใจคุณตานะคะ วันนี้ก็เราก็เดี๋ยวจะไปอีกประมาณ 6 ครัวเรือนค่ะ ก็จะครบของวันนี้นะคะ
ด้านคุณตาได้กล่าวขอบคุณนายกสโมสรไลออนชยางกูรอุบลราชธานีพร้อมคณะที่เมตตามาคอยช่วยเหลืออย่างต่อเนื่อง ทั้งส่งกำลังพลมาช่วยซ่อมแซมที่อยู่อาศัย ดูแลเรื่องน้ำดื่มยาสามัญประจำบ้าน รวมทั้งข้าวสารและอาหารแห้งด้วย
ก็อยู่ตามปกตินะครับ ใช้ชีวิตแบบสบายๆ ไม่มีความเครียดไม่มีอะไรครับ
คุณตาอยู่คนเดียวมานานหรือยัง
อยู่คนเดียวโอ้ตั้งแต่เกิดว่างั้นเถอะ
วันนี้รู้สึกยังไงบ้างคะที่ทาง
นี่ก็รู้สึกว่า มีกำลังใจที่มี ทหารมาเยี่ยมครับ เป็นสิ่งสำคัญที่สุดคือมีคนมาเยี่ยม แต่ก่อนก็เหงาครับเป็นปกติธรรมดา
คุณตามีอะไรอยากจะกล่าวขอบคุณทางทีมงานทหารไหมคะ
ก็ขอขอบพระคุณทหารทุกท่านนะครับ ที่มามีความเมตตาให้ผม ที่อยู่คนเดียว ครับแต่ก่อนก็มีทหารนะครับมาช่วยหลายอย่างครับท่านมาช่วยทำบ้านให้ใหม่ ทุกสิ่งทุกอย่างท่านก็เอามาหามาให้ครับ
อืม อันนี้พี่ทหารมาช่วยทำบ้านให้มาช่วยดูแลตลอดเลยใช่ไหมคะ
ครับ
ค่ะ
ท่านมาเรื่อยๆครับท่านบางครั้งท่านก็เอาอาหารมาส่ง
ค่ะ
บางครั้งก็เอายามาส่งครับ
ในส่วนนี้คุณตาขาดเหลืออะไรไหมคะต้องการอะไรเพิ่มเติมไหมคะ
ก็ไม่มีอะไรครับอยู่คนเดียว
ค่ะ
กินตามปกติธรรมดาคือ กินข้าววันละ2 มื้อคือมื้อเช้าหรือมื้อเที่ยงแค่นั้น
ค่ะ
ตอนเย็นก็ไม่กิน <chuckles>
อืม